ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ NASA ร่วมกับมหาวิทยาลัยโทโฮประเทศญี่ปุ่น ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจ และชวนให้คิดว่า โลกของเราจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ คำตอบที่ได้จากการจำลองด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์คือ โลกจะสามารถรักษาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตอยู่ ได้อีกประมาณ 1,000 ล้านปีข้างหน้าเท่านั้น ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่รุนแรง และไม่เหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิต สาเหตุหลักมาจาก 2 ปัจจัยสำคัญ ดวงอาทิตย์ที่แก่ตัวลง เมื่อดวงอาทิตย์มีอายุมากขึ้น มันจะปล่อยพลังงานความร้อนออกมามากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้โลกของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้น้ำบนพื้นผิวโลกระเหย กลายเป็นไอน้ำจนหมดสิ้น สภาพภูมิอากาศก็จะแปรปรวนอย่างรุนแรง ระบบนิเวศจะเสียสมดุล และเงื่อนไขที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตจะค่อยๆ หายไป ซึ่งกระบวนการนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ออกซิเจนที่ลดลง นอกจากความร้อนจากดวงอาทิตย์แล้ว โลกยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงอีกประการหนึ่งคือ การลดลงของออกซิเจนในชั้นบรรยากาศ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Nature Geoscience ชี้ว่า สภาพบรรยากาศที่อุดมด้วยออกซิเจนอย่างที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน เป็นเพียงช่วงเวลาชั่วคราวในประวัติศาสตร์ของโลก แบบจำลองระบุว่าในอนาคตอันไกลออกไป ความเข้มข้นของออกซิเจนจะลดลงอย่างมาก จนกลับไปใกล้เคียงกับช่วงเริ่มต้นของโลก ซึ่งหมายความว่าแม้ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะส่งผลกระทบอย่างเต็มที่ มนุษย์ก็อาจจะอยู่รอดได้ยากลำบากอยู่แล้ว หากขาดออกซิเจนที่เพียงพอสำหรับการหายใจ การค้นพบนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ผลกระทบต่อโลกของเราเท่านั้น แต่ยังทำให้เราต้องทบทวนวิธีการค้นหาชีวิตนอกโลกอีกด้วย เพราะเดิมทีการมีอยู่ของออกซิเจน ถูกมองเป็นตัวบ่งชี้สำคัญของชีวิตบนดาวเคราะห์อื่น แต่เมื่อพบว่าออกซิเจนเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว เกณฑ์นี้จึงต้องมีการพิจารณาใหม่ แม้ว่าช่วงเวลาที่โลกจะสิ้นสุดยังห่างไกลเป็นพันล้านปี แต่นี่ไม่ใช่คำทำนายที่น่าหดหู่ แต่เป็นคำเตือนเชิงวิทยาศาสตร์ที่มีคุณค่า มันเตือนใจเราว่า โลกไม่ใช่บ้านที่ยั่งยืนตลอดกาล และการเข้าใจขีดจำกัดของการดำรงอยู่ของชีวิต จะช่วยกระตุ้นให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อม การพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และเตรียมพร้อมต่อความท้าทายในระยะยาว เราในว่าอย่างไร โลกสีฟ้าของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของจักรวาลเสมอ หลังจากที่ได้ฟังข่าวนี้จบแล้ว ผมยอมรับเลยว่ามันทำให้ผมขนลุกไปหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เพราะความกลัวว่าโลกจะแตกพรุ่งนี้มะรืนนี้หรอกนะ แต่เป็นเพราะความยิ่งใหญ่ของจักรวาล และความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด แม้แต่บ้านที่เราเรียกว่าโลกก็ตาม ข่าวนี้มันเปิดมุมมองให้เราได้เห็นว่า สิ่งที่เราคิดว่ามั่นคงถาวรอย่างดวงอาทิตย์ หรือแม้แต่ออกซิเจนที่เราหายใจอยู่ทุกวันนี้ มันก็มีอายุขัยของมันเอง แล้วแบบนี้อะครับ เราจะไม่หันกลับมามองตัวเองหรอครับว่า ในเมื่อโลกยังมีวันสิ้นสุด แล้วชีวิตอันแสนสั้นของเราล่ะ จะไม่ใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดได้ยังไง มันไม่ใช่แค่เรื่องวิทยาศาสตร์ที่ไกลตัวนะครับ แต่มันคือคำเตือนที่กระตุ้นให้เราหันมาดูแลโลกใบนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในตอนนี้ เพราะถึงแม้โลกจะมีวันสิ้นสุด แต่การกระทำของเราในวันนี้จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้คนในวันพรุ่งนี้เสมอ จริงไหมครับ ถ้าคุณคิดว่าข่าวนี้มีประโยชน์ และทำให้คุณได้ฉุกคิดอะไรบางอย่าง อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าอยากขอบคุณข้อมูลดีๆ แบบนี้ก็กดขอบคุณได้เลยนะครับ และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดว้าวแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิกช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะครับ หลังจากได้ฟังเรื่องราวนี้แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมรออ่านอยู่